บ่แม่น
<laughs>
หยอกเด้อกับเท่าใด
หยอกตลอด
บ่คือกันนั่งขายเพื่อกันยืนขาย หยอก
<laughs>
หยอกให้ยิ้ม
สบายดีสวัสดีพี่น้องกับบรรยากาศข้าวยามแลงเนาะจ้ะเนาะ
แม่นมื้อนี้มาอัปเดต ตลาดหัวขัวพี่น้อง
ตลาดหัวขัวพี่น้องว่าคนจะหลายจะน้อยบ่พี่น้อง นั่นแหละบ่ได้หลังจากบ่ได้มาป๊อบ่แม่น ครึ่งปีแล้วบ่วะ
ปีนึงเต็มๆ
<laughs> ย้านแม่นครึ่งปีพี่น้องปีหนึ่งเต็มๆบ่ได้มาเนาะ ก็มาเลาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศเนาะมีบ่อนฝากรถฝากลาพี่น้องตัวนี้เนาะ
เดตเนาะ
เป็นบ่อนฝากรถฝากหยังต่างๆก็ เบิ่งนำกันพี่น้องรู้สึกว่าหลายเดือนบ่ได้มาเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันจะกว้างไปพู้นหลายๆเนาะกว้างไปข้างหลังพู้น หลายพี่น้อง นั่นแหละเบิ่งบรรยากาศนำกันเราจะซื้อหยังแหน่ มีงบเท่าใดเรางบเรา
มื้อนี้เฮาสิบ่ซื้อเนาะ เฮาสิมาอัปเดตเนาะ
มื้อนี้เราจะ อัปเดตกันเลยพี่น้องหรือว่าเราจะซื้อน้อยหนึ่งพี่น้องแม่น หรือว่าเราจะมาซื้อเครื่องน้อยหนึ่งเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ฟังนี่ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยพี่น้องอากาศโอ้อากาศเย็นพี่น้องโคตรเย็นเลย อากาศหั้นนะ เย็นเนาะแท้ว่าอากาศเนาะ
มาฮอดแล้วเนาะ
แล้วก็เบิ่งบรรยากาศนิดนึงพี่น้อง อากาศ นี่พี่น้องปิ้งเนาะแล้วก็เป็นปิ้งเนาะ ปิ้งเอาเขามาสดเนาะ ปิ้งน้องได้เอ่ย
นี่4,000
ปิ้ง4,000 กีบบ่
มีเผ็ดกับบ่เผ็ด
เผ็ดเผ็ดก็บ่เผ็ดนี่
มีข้าวจี่ ข้าวจี่เด้อข้าวจี่
<laughs> จีเด้อก็จีเด้อ
ฮะนางอ้อมเนาะ
นี่ กลางเนาะ
นี่ขนมขนมขนมมกเหรอ
กันมา
ข้าวต้มเหรอ
อ่า ทางลิ้นโทรศัพท์อยู่เนาะ เดี๋ยวบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงอาหารการกินก็คือว่าหลายหั้นแหละหลายเนาะเขตเราเนาะหลายแถวตลาดหัวขัวพี่น้อง
ร้านนาง
เบิ่งพี่น้อง
อันนี้ขายส้มผัก
<laughs> ตลาดหัวขัวพี่น้องเด้อ
อันนี้มกอีหยังอันนี้ ปลาแดก
ปลาแดก
หมกปลาแดกพี่น้องอาหารการกินหลายเนาะแถวนี้เนาะ หลายอาหารกินหมกปลาแดกไข่มดส้มก็มีวะเดี๋ยวนี้ ไข่มดส้มก็มีครับ หอยไข่
อันนี้อีหยัง หอยไข่
หอยไข่ <laughs> หอยไข่อย่าสิงงอันนี้คือแม่ค้า <laughs> แม่ค้าแม่ค้าใส่เสื้อดำ เออ
มกไข่ อันนี้ไข่หมด
ไข่หมด
แม่ค้าไข่มดเนาะ แล้วย่างไปแล้วนั่งน้อย
ไข่ลูกเขยบ่มีเนาะ
ไข่ลูกเคยว่ามี
มีแล้วอ่ะ
<laughs> มีแล้วไข่ลูกเคยมีแล้ว พี่น้องนี่ก็คือ ปลาเนี่ยใส่เอามาแต่ต่างเมืองต่างแขวงพุ่นเนาะเป็นปลามักเผ็ดมักเขือ อาหารการกินก็คือว่าครบอยู่
พริกเนาะพี่น้อง มักพริกมักพริก
มักพริกที่กินแล้วเผ็ดบ่ เผ็ด
พริก เผ็ด
มักพริกแต่ว่ากินแล้วเผ็ดแท้ว่าเนาะ
เป่าใส่ตาก็ได้
<laughs> เอาสตาร์ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาสตาร์กันบ่ได้แล้วเนาะ เป็นอาหารการกินผักมีซีซ้อมจะเป็น ผักสดเนาะ ผักสดเท่านั้นเนาะ ผักสดนี่พี่น้องบ่แม่ค้าสาวขายเนาะ นั่นน่ะ เออ ซื้อประจำ <laughs> ค้าสาวขายพี่น้องผักมีซีซ้อมพี่น้อง หลายพี่น้องนี่เอื้อยนั่นเนาะ เอื้อยผู้เฮาอันน่ะซื้อนำตลอดหั้นเนาะนำตลอดตลอดนำเพิ่นตลอดเนาะอันนี้คือ
อันนี้มันด่างมันเทามันเมาก็มีพี่น้อง
ครบทุกมันเลยนะเนาะบ่ฮู้ว่ามันจั่งใดมันมีคนละสีคนละสีเนาะ
มันฝลอกฝรั่ง
คนละสีเนาะ แม่นมันจั่งใดพี่น้อง แต่ว่าตลาดนี่ก็คนก็บ่หลายปานใดเนาะจ๊ะเนาะ
คนบ่หลายแต่ว่า
บ่ หลายปานใดหรือว่าเป็นนำบางมื้อบางมื้อก็คนหลายบางมื้อก็คนบ่หลายบ่ตลาดแห่งนี้เนาะ อ๋อหมักโม่มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องใหญ่ๆๆเนาะ ไปเบิ่งพู้นน่ะไปเบิ่งอันน่ะหยังเกาะร้านเก่าร้านเดิมนี่เรารู้จักเพิ่นพี่น้องย่างไปสุดก่อนเนาะจั่งค่อยถ่ายกลับมา
เนาะ
ถ้าเบิ่งปลาเนาะอาจารย์ปลาราคาโลหนึ่งเท่าใดเนาะ เอาปลานิลเนาะปลานิลนี่ก็ว่าจะโลหนึ่งก็ บ่แพงปานใดนะพี่น้องเบิ่งช่วงนี้ก็ราคาปลาก็แม่น ช่วงนี้ก็
เป็นมัน
อันสะฝรั่ง
นี่เราว่าร้านตลาดนี้ก็มีครบคือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตลาดบ่ได้ใหญ่เนาะ
แม่นครบกัน
ตลาดหัวขัวนั่นเอง
ตลาดหัวขัวแม่น ช่วงนี้ก็บ่แม่ค้าพี่น้องแม่ค้า ยิ้มแหน่แม่ค้ายิ้มแหน่ <laughs> แม่ค้า
ขายดีบ่
ซื้อผักซอยแหน่
อืม
ได้ขายดีบ่
เออแม่ค้าซื้อผัก
ขายดีอยู่
ขายดีพี่น้อง
ซื้ออยู่เนาะ
ถ้าเจ้าซื้อซอยนี่แฮ่งได้ขายดีเดะนี่
นี่ คันหาซื้อซอยก็น่าจะขายดีได้ขายแท้เราซื้อซอย
แม่น
เนาะแม่น
แม่นบ่ถูก
เว้าแล้วซื้อเลย
คนละซื้อเนาะ
เว้าแล้วซื้อเลย
<laughs> จักหน่อยก่อนเนาะเลาะกันเลาะเบิ่งร้านนั้นก่อนเนาะ
เลาะก่อนเนาะเลาะก่อนเนาะอันนี้สิเป็น
อันนี้มัน
นี่
อ๋อ
ถ้าหลวงมาแล้ว
เนาะ
ขายเครื่องยากยากหน่อยหนึ่ง
อา แถวอันนั้นแถวสวนเจ้าคนก็บ่หลายเดะแถวแคมป์ของ
แม่น
ส่วนนี้
ข่อยก็ได้ขายดีทุกมื้อมันก็รวยแหละเนาะ
<laughs> รวยเนาะ
แม่เฒ่าก็รวยแหละเนาะคันขายดีทุกมื้อเนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวมื้อหน้า
เออ มื้อหน้ามาซื้อซอยมื้อหน้าน่ะ
เออๆพู้นน่ะ
ซื้อไว้แล้ว
มื้อนี
จื่อห้น้าลูกสาวไว้เด้อ
ซื้อแล้วนี่น่ะ
พอดีเลยมาเห็นหน้าลูกสาวแล้ว
เออ
จื่อหน้าไว้
ซื้อหน้าเด้บางเทื่อไปกลางทางแล้วรถยางรั่วเด้
เออบัดเทื่อไปเจอ
<laughs>
<laughs>
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องอันนี้คืออาหารทะเลพี่น้อง
ผ่าน
ทะเล
กิน หมูกระทะบ่จังซี้เนาะ
อาหารทะเลเนาะ
หรือว่า
ตัวนี้ กุ้งก็มีพี่น้อง <chuckles>
กินหมูกระทะบ่หรือว่าสวนเสจังซี้น่ะเนาะซื้อไปเฮ็ดกินเองจังซี้เนาะมาหาตลาดนี้เนาะ
อืม แม่น สามารถเข้าไปเฮ็ดกินเองก็ได้แม่นเนาะเป็นอาหารทะเลกุ้งมันก็มีพี่น้องกุ้งโอ้นี่เนาะใหญ่เนาะ
ตลาด
ใหญ่อีหลีเนาะ โอ้ ผักมีสีส้ม ยังเอ่ยนี่คือว่าคือโตใหญ่เอ่ยเนี่ย
ไก่งวง
ไก่งวงไก่งวง <laughs> โตใหญ่เนาะ
ไก่งวงยักษ์ไก่งวง
โอ้ไก่งองยักษ์เนาะ หลายเนาะ ตัวใหญ่ๆเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงช่วงนี้ก็อากาศจักสิหนาวๆหนึ่งเนาะอากาศก็โอ้รักษาสุขภาพพี่น้องเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวช่วงนี้ก็ ต้องได้ใส่ผ้าปิดปากนิดหนึ่งเนาะช่วงนี้ก็ ใส่ผ้าปิดปากพี่น้อง นี่ เราจะ
เลาะเบิ่งก่อนเนาะ
เลาะเบิ่งปลากันเนาะถามปลาฮะตัวใดเนาะ
เลาะเบิ่งก่อน
เบิ่งปลาพี่น้องถามเบิ่งปลากันพี่น้องว่า อันนี้ก็เป็นเส้นหมี่เส้นเฝอพี่น้องถามเบิ่ง ราคาปลาพี่น้องปลาบ่รู้ว่าราคาเท่าใดไปถามเบิ่งไปเช็กเบิ่งก่อนเนาะว่าปลานี่ ถามเบิ่งก่อน นี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นค้อนเป็นค้อนเนาะพี่น้องตัวนี้เนาะเป็นค้อนเป็นค้อนไปเลยเนาะอาจารย์เนาะเบิ่งพี่น้อง
ปลา
อื้อฮือ ปลา
ปลากลาง
ขายเป็นกิโลบ่เอ่ยปลาเนี่ย เป็นกิโล อืมอันนี้แม่นปลาน้ำคลองบ่หรือว่าปลาหยัง ปลาน้ำคลอง อืม มีแต่โตใหญ่เนาะ
อันนี้ปลา
ใหญ่ๆทั้งนั้น
เพิงว่ะ
ปลาเคิ่งนี่เนาะอ๋อเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะปลาเคิ่ง
ปลาบูนะนี่
ปลาบู่นี่ถ้า
ปลาซบแหลม
ปลาบู่นี่จะได้กินบ่แกงบ่จ๊ะ ปลาบู่ ปลาบู่กิโลเท่าใดปลาบู่น่ะ โลละแสนป๊า
ปลาคอสเนี่ย ปลานี้มันปลาคอส ปลาขาแกง
น้องปองปายมาหามื้อน้องป้าเนี่ยก็โอ้หลายเนาะ ราคาปลาแม่ค้าพี่น้องอันนี้เป็นกบพี่น้อง กบ โตใหญ่เนาะเอียนก็มี เอียนก็มีเนาะ
มีหลายพี่น้องเนาะ
ขายปลา หลายพี่น้องเนาะ เบิ่ง
ซื้อปูซื้อปลาเนาะทางนี้เนาะซื้อปูแล้วมันด้านนั้นเนาะ
ปลาพี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งกำลังเลือกพี่น้องกำลังเลือกเนาะปูปลาหน้านำหลายอยู่เดะ
ซื้อปลาแล้วมันด้านนี้เนาะด้านนี้เนาะแล้วก็ซื้อปูเป็นด้านนั้นเนาะ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องย่างไปเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะเบิ่ง
ซื้อปลาด้านนี้ซื้อปูด้านนั้นซื้อซีนกับด้านหลังเนาะซื้อฮักซื้อมีด้านนี้เนาะ
<laughs> กุ้งก็ด้านนี้พี่น้องเพิ่นจะจัดเป็นโซนเป็นโซนให้เนาะ จัดเป็นโซนๆอันนี้ไข่ปลา
ก็บ่หลายเนาะแต่ว่า
พี่น้องซื้อปูซื้อปลาพี่น้องแม่ค้าว่าอ๋อปลานิลพี่น้องเนาะ โอ้นี่แล่หอมแล้วบ่นี่น่ะ แล่หอมเลยก้อยหอมเนาะเดี๋ยวนี้ <laughs> หอมเนาะหอมเสิร์ฟตลอดเนาะ นี่คือตลาดหัวขัวเด้อพี่น้องเด้อไกลไปไกลมามาแวะพี่น้องเพราะว่าตลาดนี่อยู่แคมป์ทางพี่น้องแม่น อยู่แคมป์ทางอีหลีตลาดนี่คักๆแน่ๆอันนี้ก็
มะเฟืองมะไฟนะครับ
จะเป็นผักมีซีซ้อมพี่น้องเนาะ
อันนี้มะนาว
นี่ ครบสุดพี่น้องอาหารการกินเนาะครบสุดเนาะจะเป็นอาจจะไปซื้อ
มะละกอครับมะละกอ
<laughs>
มะละกอมะนาวมะปิงมะปลามะเฟืองมะไฟครับครบเลยครับ
อาจจะไปซื้อ มักแตงเนาะถามเบิ่งมักแตงเนาะกิโลหนึ่งเท่าใดอาจารย์ไปถามเบิ่งมักแตงกันเนาะ มาทางนี้เนาะไปซะเนาะมาหาโซนกลางนี่เป็นจั่งใดเนาะ ต้องอ๋อ
เลย
แม่นอ๋อแม่ค้านี่คือว่า ป๊าด ซอกเก็ดผักใช่ไหมเนาะ <laughs> จั่วๆๆๆเออซอกเก็ดกำลังซอกเก็ดอยู่เนาะ นี่เพิ่น เอาหยังบ่เพิ่นว่านี่แม่ค้าเนาะเบิ่งก่อนกำลังเลาะเบิ่ง <laughs> เลาะเบิ่งก่อนว่าหยังเนาะ
เอาอย่างบ่แล้วว่าเอาอย่างบ่
แม่นเลาะเบิ่งก่อนเนาะเลาะเบิ่งก่อน
มีผักมีครบ
เอาหยังผักก็ หลายพี่น้องผักเด้อ
ใส่ไหนนี่
ผักสดก็ส่วนหลายก็ผักสดตลาดแห่งนี้ส่วนหลายเนาะ
แต่เขาสิมาซื้อร้านนี้นั่นเอง
แต่ แม่นเรามาแต่ละเทื่อซื้อร้านนั้นเดะมาแต่ละเทื่อเนาะจะมีบ่อนทางซื้อเราแล้วแม่น
เอามักแตงเนาะเอามักแตง
หมักแตงกิโลหนึ่งเท่าใด
แป้งโล10 10,000อันนี้โล15
เออ
โล10ขีดแม่นบ่เนี่ย
<laughs>
โล11ขีด
โล10,000แม่นบ่
อันนี้อันปลูกเอาเหรอ ปลูกอยู่หัวอยู่สวนอยู่ทุ่งอยู่นาบ่หรือจั่งใด
เลี้ยงด่า
ปลูกอยู่เชียงดา
โอ้เชียงดาปลูกเองเลยแม่นบ่นี่
ปลูกอันนั้นเขาจะปลูกแล้วเขาซื้อ
เออ
ซื้ออยู่สวนใหม่ๆ
เฮานั่นต่อเนาะ ซื้อต่อ ซื้อต่อเนาะเบิ่งว่าเท่าใดพี่น้องนั่นแหละเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องบรรยากาศ
โล
ก็คนก็หลายอยู่เนาะคนก็หลายอยู่ตลาดแต่ว่าเรามาเวลา6โมงปลายคนน่าจะบ่หลายปานใดเนาะอีกจักหน่อยนี่พี่น้องจักหน่อยนี่คนน่าจะหลายเนาะตลาดนี่นะแต่เรามาเบิ่งนั้นก็คือว่าแหละช่วงบุญธาตุหลวงแล้วมื้อนี้ก็คนก็
เติมแม่เราเติมให้อีกโล
เติมอีกบ่ขอบใจเด้อขอบใจหลายเนาะ
ใจอยู่ดีมีแฮง
เออ สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงคือเก่า นั่นแหละพี่น้อง ซื้อหมักแตงจักหน่อยหนึ่งซื้อหมักแตงเนาะแม่น แล้วฮะพี่น้องปอปายหลังจากซื้อหมักแตงแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่หลังจากซื้อหมักแตงเนาะ
เสือร้าน แม่ตู้เราซื้อมาแล้ว
<laughs> ซื้อหมักแตงแล้วก็สิมาซื้อหยังอีกพี่น้องมื้อนี้น่ะ
ซื้อเลยซื้อเลยกลับมาซื้อใหม่
กลับมา
กลับมาซื้อใหม่
<laughs> ฟ้าวๆพี่น้อง เออ ฟ้าวๆเนาะ
ลูกชายก็สิมาซื้อซอยเมตู้
เนาะร้านนี้เรามาซื้อตลอดเด้จื้อบ่ จื้ออยู่เนาะ
จื้อแล้ว
นี่
แต่ว่าเป็นปีกว่าแล้วเนาะหากมาเนี่ยเนาะ
เออ เรามาแต่2023 พู้นเด้
ม่วนบ่ลิ้นบุญ ลิ้นบุญฮัดหวังม่วนบ่
แม่น
ได้ไปย่างเมื่อยขานี่บ่
โอ้ยตีนจนโป่ง
ตีจนโฮงแล้ว
<laughs>
บริยางหลายและตีนจนโป้
บ่ได้ยาง
<laughs>
นั่นล่ะ
ธรรมดาแล้ว
เออ
บอกเมื่อใส่
อยู่นี่แหละอยู่อมรนี่แหละ
เป็นอย่างผู้มานะ
อมร เออก็โดนๆเทื่อหนึ่ง
บ่ค่อยมีเวลาปานใด
แม่นส่วนนั้นก็อยู่หาดหลวงไกลๆเด้บัดนี้ย้ายไปอยู่อมรแล้วก็
เอาอย่างลูก
<chuckles>
สามมัด 10,000ลูกเอาโลด
โดนๆเทื่อหนึ่งประมาณ10,000แล้วเนาะคือว่าส่วนนี้ก็ผักหลายเด้อร้านพี่น้องอย่าแม่นสามเอื้อยน้องบ่ร้านนี้นะ
สามอาทิตย์ เอาเลยมาเที่ยวกัน
<laughs>
มีแต่ส่ง
5,000
เอ้ยเด้อ
สองคนหรือสามคน โอ้เนาะนี่พี่น้องร้านนี้เพิ่นก็ได้ขายดีเด้อพี่น้องร้านเพิ่นเนาะ
ที่ว่าอยู่แล้ว อู้ขายดี
เนาะ
ดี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 ลูก
ดีเนาะช่วงนี้เนาะเดี๋ยวบุญธาตุหลวงได้ขายดีเนาะ
นี่นะพี่
<chuckles>
มัดเท่าไหร่ดิ
มัด5,000ลูก ลูกอันน้อยมัด5,000ใหญ่แม่สั่งให้
ช่วงนี้ก็ได้
ไม่แม่สั่ง
ขายดีอยู่พี่น้องเพิ่นว่าเนาะแม่ค้าเพิ่นเนาะเพิ่นว่าได้ขายดีอยู่ช่วงนี้คือว่าได้
เออขายเดียวแล้ววะ
อ๋อ
เอามัดหนึ่งเนาะ
อันนี้ 10,000
มัดใหญ่พี่น้อง
ตื่มมาอีก10,000
เออเติมเรื่อยๆนะเอาเติมเติม
เติมเลยฮะ เอาไป
เติมซะ
อยู่ดี
เบอร์หน้า
ตามวะ
มีแฮงอยู่ดีมีแฮง
เขาใส่นู่นนี่ลูก
เอาไป
เด้อ
ลูกข้าม
ตามวะ
หน้าใส่นู่นนี่10,000ใส่ให้เขาหน้า
อา
อ่ะ10,000 มากอกแถม
ถือว่าร้านเพิ่นนี่บ่เบาเลยร้านเนาะมาตลอดขายตลอดซื้อนำตลอดเนาะแต่ก็ย่าง
เอามากอกแถมให้
แม่ใส่ตามบักตัว
แถมติ๊กๆเนาะ แถมตลอดเลยร้านนี้เนาะ <chuckles>
เพชรเขามีแล้วเนาะ
เออหมักเผ็ดมีแล้วเนาะ
ที่เขาให้เป็นลูกเพชรนะ
อืม
เรามีแล้วบ่ให้เราเรา
อันนี้ 10,000
แล้ว
อันนี้ 10,000 มากอกแถมให้
กินนั่นเมิดให้เราเมิดแล้วเรามาซื้อให้เฮา
<chuckles> แถมตลอด <chuckles>
เออแต่เราสิบ่มาซื้อ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยร้านนี้มาอยู่แถวนี้น่ะม่วนพี่น้องตลาดนี้นะ
เอา บ่แม่นคันเอาให้มันนานเมิดมันนานได้มาซื้อให้มันเมิดราคาไว้
แม่น
แม่นแล้วมื้อหน้าสิได้ซื้ออีกเด้อมื้อหน้าน่ะ
<laughs>
ซื้ออย่างไรอยู่ได้อย่างบาง
เออ
เมมาได้
<chuckles>
มัน 5,000
แม่
ซื้อเครื่องซื้อ
ลูก
10,000
ของพี่น้องเครื่องของก็หลายพี่น้องร้านเพิ่นเด้อ
20,000 30,000
สิไข่อีก5,000 บ่
ลายุมัน
แถมอีกแล้ว
แถมให้
แถมตลอดน่ะจ่ายราคาเพิ่นนั้น
สิไข่
เป็นเท่าไหร่
30,000
5,000นะลูก
เนาะ 30,000 ว่ะ
30,000
10,000ไข่5,000
อ้าวแถมเด้อ
แถมโอ้แถมพิเศษ
แถมพิเศษตลอดเนาะ
30,000นี่เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวย
เจ้า ขอบใจขอบใจขอบใจ
<chuckles>
ร่ำรวย
ลำรวย
<chuckles> สำรวจตลอดเรานี่ ย่างเบิ่งบรรยากาศพี่น้องย่างบรรยากาศอ้อมไปพู้นเนาะอ้อมไปเบิ่งทางในพี่น้องเพิ่นขายเครื่องขายของอะไรเนาะย่างอ้อมไปหั้นนั้น แต่เสียงเพลงก็แรงๆหน่อยหนึ่งเนาะอ้อมกันหั้นเนาะแม่น หลังจากเราบ่ได้มา โดนเติบเนาะบ่ได้มานี่
ก็ ทางนี้จะมีหมากกระถินเดิมทินเนาะ
<chuckles>
อันนี้ก็
หยังนี่น่ะเออมะขามเปียกว่ะ
อันนี้เป็นอย่างเนาะเนี่ย
ขาม
อ๋อมะขาม
ขามเปียก
ขามส้ม
มะขามส้มบ่แม่นมะขามเปียก
เออทำเปียกนั่นแหละแต่ว่ามันส้ม
<laughs> มันส้ม <chuckles>
เปลือกเป็นมะขามส้ม โอ้เราแกะให้เลยเนาะเราแกะ
แล้วก็ แกะให้เรียบร้อย
มะกะถิน
แม่น
แกะมะกะถินลืมทินให้พร้อมเนาะ
โอ้
มีมะเขือมะพริกมะเผ็ดอันนี้มะปี
หมักเผ็ดใหญ่ โอ้เอียนพี่น้อง
นี่ปลาไหลพี่น้อง เอียนนั่นเองนั่นแหละ
เอียน
อันนี้โตเท่าไหร่ดิ โต15,000ป่ะ
โอ้15
เดี๋ยวเพิ่งนี่เบ่ง
แมงดาพี่น้อง
แข้งเบ่งดาพี่น้อง
<chuckles> แมงแคงแมงดาพี่น้อง
เออ
ตัว15,000เนาะ
5,000
โอ้เนาะโอ้ซี้นนี่เนาะตอนใหญ่ๆเนาะ ยามบรรยากาศอันนี้คือปลาแห้งพี่น้องเด้อปลาแห้งอาหารการกินนี่ก็คือว่า
มีเขียด
หลายเนาะ
อันนี้ไม้เท่าไหร่เอ้ย
อันนี้ตั้งเป็นขีดขีดหนึ่ง60ค่ะ
ขีด 60,000โอ้เขียดตัวใหญ่ครับเนาะ
ขีด 60,000 เนาะ เขียดพี่น้อง
เขียดตัวใหญ่อะอันนี้ไข่อย่างนี้ไข่เป็ดไข่ไก่ ไข่เป็ดเนาะ
ไข่เป็ดไข่ไก่พี่น้องแม่น
ขายเป็นขีด
ไข่ใหญ่เนาะไข่ใหญ่อีหลีเนาะ เออส่วนหลายแม่นปลาแห้งนี่ส่วนหลายเพิ่นเอามาแต่ต่างแขวงพี่น้องมื้อนี้ต่างแขวงอยู่เวียงก็
ปลา
บ่ค่อยมีปานใดแม่น
ปลาใหญ่เนาะเป็นปลาตัวใหญ่เนาะ
ปลาตัวใหญ่พี่น้อง
ผู้สาวขายจังไดนี่
ตัวไหน
ผมก็กันน่าขายเพื่อกันเยอะขาย <laughs> ยอก
<laughs>
ยอกให้ยิ้ม
เดี๋ยวก็ยิ้ม
อันนี้มันจุกเท่าไหร่นี่
อันนี้40
เออ
40,000หรอ
โดย
โอ้แบบอันนั้นจุกเนาะ
เป็นเท่าไหร่สามตัวเป็นปลาอย่างเดียวปลาดุก
เป็นจุก
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกแห้งเนาะร้านนี้เนาะ
หานี่ปลาดุกแห้งอา
ถามกันเด้อมื้อหน้าแล้วค่อยซื้อ
แซ่บพี่น้อง ข้ามก่อน อันนี้คือปลาแห้งส่วนหลายก็มีแต่แถบปลาแห้ง
ถามก่อน โอ้ตัวใหญ่ๆ
ปลาแห้งบอกให้
จักพันนี่
อันนั้นขีดละ25 25,000
โอ้ ลายเป็นขีด
ปลาแห้งพี่น้องปลาแห้ง
ปลาแห้งอะเนาะพี่น้อง
ขีด
ตัวใหญ่ๆกันเลยเนาะ
ตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
อ๋อมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะแม่นมาร้านนี้เนาะ
แม่น แซ่บตลอดเนาะคันแม่ค้าว่าแซ่บเราก็แซ่บ
ร้านนี้ แม่นต้องมาร้านนี้
นี่ <chuckles>
แล้วก็
ไส้อั่วพี่น้อง
บัวใส่
อั่วใส่ไส้อั่วเพิ่นก็ไส้รั่วเนาะนั่นแหละพี่น้องนี่โอ้ตัวนี้
แล้วก็ผู้ใดกินตำบักหุ่งบ่จั่งซี้เนาะมักถั่วพูอันนี้
นี่ ปลาโคผู้
กับ
กับซุ
เนาะกับ
ปผักเนาะพี่น้องซุปผักในหลวงเนาะ
แม่นๆแล้วก็มักผักร้านนี้เนาะ
อันนี้พี่น้อง
ร้านนี้เลยเนาะถ้าอยากปลูกผักเนาะให้ผักปลูก
แม่ค้านั่งยิ้มตลอดเลยเนาะหมดมื้อเนาะ <chuckles> ยิ้มตลอดเลยแม่ค้า
นี่ก็มักลิ้นไม้ลิ้นฟ้าได้เองเนาะ
โอ้มักลิ้นใหม่พี่น้อง
อันละเท่าใดนี่
8ตัวน้อยละ5
อันนี้5อันนี้8เนาะโอ้
โอ้ มักลิ้นใหม่มักลิ้นฟ้าพี่น้อง แม่นแหละ
นี่แกงผักนี่ตรงร้านนี้เนาะ แกงหน่อไม้จังซี้เนาะ
หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้โอ้แช่น้ำก่อนจะดีพี่น้องแกงหน่อไม้มื้อหน้ามาซื้ออยู่เนาะ
เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดให้ครบเลยเนาะถ้าซื้อแล้วก็ไปคือแกงกินได้เลยร้านแล้วก็เฮ็ดให้เลย
แกงกินเลยตัวนี้
หลายอย่างพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง
ครับ
เบิ่งอาหารแนวกินเนาะหลายเนาะ
ครบสุดเด้อพี่น้องจะเป็นแบบอันน่ะผักสดพี่น้องครบสุดเนาะเราสามารถแบบเรามาซื้อมาหยังได้พี่น้องซื้อแล้วก็ไปกินเลยเนาะกินง่ายๆ
ตลาด หัวขัวเนาะพี่น้องก็มีครบคือกันเนาะต้องเลาะก่อนเนาะเลาะ ต้องมาโซนด้านนี้เนาะด้านซ้ายมือเนาะด้านซ้ายมือสุดๆเนาะ เพิ่นสิขายหลายอย่างเนาะพี่น้องเป็นผักเป็นอิหยังเนาะ
เลาะก่อนเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเราจะซื้อหยังไปไสพี่น้อง
มีไข่มดเนาะ ถาดละเท่าใดนี่
30
ถาด30มีแต่นางเนาะบ่ไข่ใหญ่บ่มีเนาะ
เนาะไข่มด
อันนี้หมักฮ้อนั่นเองขายโลเท่าใดเนาะ
โลหนึ่งแสน โลละแสน
โลละแสน
โลละแสนหวะ
ขีดละ10,000
ยาแสนปลายมักค้อใหญ่เด้ <chuckles>
มักข้อ โลละ100กว่าสุกแล้วได้เนาะถามมันก่อนเด้อกินบ่ได้เยอะช่วงนี้เป็นหวัดเป็นไอ
อ้อมบ่ บ่สร้างอ้อมในกระปานนั้น
เพราะว่าบ่ซักฮู้เฮ็ด
อ้อมจังได๋ มันสิแข็ง <chuckles>
อันนี้เด้ถุงเท่าใด
อันนั้นถุงหนึ่ง380,000
อันนี้บ่
380,000
อ๋อ380,000พี่น้อง เย็นๆเลยเนาะ <chuckles>
ถามไว้ก็ได้มาซื้อเนาะมื้อหน้าได้มาเนาะ
ได้บ่เป็นหยัง
อันนี้นกพวกเนาะนกอิหยังนี่
หือ
ขายเป็นโลอะหรือเป็น
เป็นโต
โอ
โลเท่าใด้
ตัวหนึ่ง35,000
โตหนึ่ง35,000พี่น้อง แมงดาก็มีพี่น้องจะเป็น
แมงดานี่โตเท่าใด3
โต13แมงดาพี่น้องเออเนาะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
แมงดาตัวใหญ่ขาวๆอวบบ่แม่นเนาะแมงดาตัวนี้เนาะ
เขาไปตำจักโตบ่
<chuckles> เว้ยได้
เออกินหน้าเลยเนาะ
ได้หมดเนาะ
เนาะ
<chuckles> ได้หมดเขาที่มีเงินได้หมด <chuckles>
อันนี้เด้ บัง3 บาท25บาท
แมงแคงพี่น้อง
เออเป็นจั่งใดได้ว่าเครื่องน่ะ
เป็นบังเป็นบังพี่น้อง
เอาแมงดานี่ตัวหนึ่งเบิ่งเงินก่อนเด้อ
อีกแล้ว
เงินกัน
ไอ้อันนั้นเฮ็ดข่อยอีกแล้วไอ้ปั่นเครื่องมาฮอดแต่สา2
โอ้บ่
เบิ่งพี่น้อง
โมง
พอกัน
บ่พอ
บ่เอา
เออบ่ <laughs> ถามก่อนว่าซั่น
คืนมื้อหน้าเด้อนะ
มื้อหน้าสิมาซื้อนำ เออ
บ่พอแล้วบ่
<chuckles>
ย้านกินบ่ได้เลยเนาะหิว หิวเนาะ
นี่พี่น้องโอ้ปูแดงปูแดงเนาะ ปูแดงๆอันหน่อไม้เห็ดหยังต่างๆโอ้หน่อไม้เริ่มหลายแล้วพี่น้อง แม่น นั่นแหละพี่น้องอาหารการกินก็คือว่าหลายเนาะตลาดแห่งนี้พี่น้องนี่หอยเออ กฐินหรือพิษบ่แม่นเนาะ อันนี้
แล้วเนาะ
คือว่าก็หลายเนาะจ้ะเนาะ
หลายสมควรเนาะสำหรับ
หลายสมควรเนาะ
คนที่มัก แกงหน่อไม้
อันนี้หอยตัวนี้
อยากกินแกงหน่อไม้จั่งซี้เนาะก็มาทางนี้ก็ได้เพราะว่าร้านนี้ก็หลายเนาะทาง
เนาะ
ตลาดทางตู้
แม่นตลาดหลายพี่น้องเออบ่แม่นตลาดได้เครื่องอาหารการกินก็หลายพี่น้องตลาดแห่งนี้นะพี่น้องเด้อสิเป็นผักหมี่ซีซ้อมหยังต่างๆพี่น้องแม่นถ้าไกลไปไกลมาอย่าลืมพี่น้องตลาดหัวขัวเนาะราคาก็บ่แพงปานใดเนาะ ราคานี่ก็คือว่าพอซื้อได้เดะต่างกับตลาดอื่นนี่
อันนี้หมากอิหยังเนาะขอถามแหน่
ตลาดอื่นนี่ย้านเพิ่นแบบเพิ่นซื้อมาแพงบ่เนาะหมากหยังนี่
ป้าอันนี้หมาก
หัวแห้ว
เออ
ฮะ
หัวแห้ว
แหวหวะ
กินจั่งใด
กากมันออกแล้วก็กินได้ใน
แม่นบ่
กินได้เลยอะบ่ได้ต้มได้หยัง
ต้มไข่มักต้มก็ต้มได้
เออ แต่ว่าสามารถกินดิบได้
กินดิบก็ได้
หมากหัวแห้วว่าซั่นบ่เคยเห็นเนาะ
หมักแฮ่วพี่น้อง เออ
เราก็เห็น
ก็เคยกินแต่ว่าบ่
แห้วเสียงขวาง
โอ้แฮ่วเชียงขวาง มันก็เป็นอิหยังพี่น้องผักในของแม่ค้าพี่น้องแม่น หลายเด้อเนาะ ตึบๆๆๆเนาะเสียงเพราะเสียงเพลงก็ <chuckles> หลายพี่น้อง <chuckles> มื้อนี้บ่ซื้อหลายเด้อพี่น้องเนาะซื้อพอประมาณเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ
พอประมาณหิวก็นักแล้วเนาะ
<laughs> เริ่มหนักแล้วจากรอบนี้เราน่ะเนาะไปครับ
และตอนนี้เราก็
แม่น
กำลังจะกลับนั่นเองเนาะพี่น้อง
ก็ได้สมควรท่ามาสมมาพาควรนะพี่น้องเนาะเลาะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วเลาะซอยนั้นออกซอยนี้ซอยนั้นออกซอยนี้ตลาดนี่เป็นตลาดที่ บ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ
บ่ใหญ่แต่ว่ามีครบเด้อ
เออบ่ใหญ่แต่ว่ามี ครบ หยอกแม่ค้าหน่อยหนึ่งก่อนจารย์หยอกเบิ่งหั้นเอา ใส่เบิ่ง <laughs>
ลักได้บ่
นี่
แต่เสื้อลักบ่ได้
โดย
ข่อยบอกแล้วว่าลักข่อยลักได้มันบ่ ปิ้งเท่าใดนี่
อันนี้หว่าอันนี้70
เออ
อันนี้
อันนี้แม่ค้าเนาะ
ขายให้นาแม่ค้าตรงๆเลย
มกอีหยังเนาะเนี่ย
อันนี้หมก ปลาอันนี้สมอง
เออ
อันนี้อ้วประเดก
<coughs> นี่พวกเนี่ย
โอ้ปลาแดก โอ
โดย้
ปลาแดกนี่บ่ได้กินโดนแต่ว่าเราก็บ่รู้กินจั่งใดเนาะ
ถามไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาซื้อ
สิมาซื้อนำเนาะขอบใจพี่น้อง นั่นแหละนี่เนาะอาหารการกินก็คือว่าครบสุดเด้นี่อาหารสุกอันนี้เออแม่น
ใช่ไหมคะเบิ่งหน้าอยู่
เออ แม่ค้านี่ครับ
ร้าน ร้านไส้
ไส้อั่วพี่น้องไส้อั่วหมูแหมเข้ามาพี่น้องอยู่ซ้ายมือ
อั่วหมู แต่ว่ามีแต่ไส้อั่วล้วนๆแล้วก็สิมีอิหยังก็อันนี้น่ะเขาเอิ้นมัมอะ
หม่ำแม่น
หม่ำพี่น้องหม่ำเออ
หม่ำงัว
อันนี้ซี้นงัว
แม่น
อันนี้ซี้นงัวซี้นงัวครบสุดเนาะ
ถามไว้ก่อนเนาะคันละเท่าใดนี่
อันละ13
33เนาะ
13,000 กีบ
ยิ้มใส่กล้องได้ไหมคะนี่ <chuckles>
อันนี้นั่นแหละ
อืม แม่ค้ามานี่ครับพี่น้องอันนี้ก็อาหารสุกเป็นนะเนาะ แม่ค้าก็ยิ้มแม่ค้า
<chuckles>
ก็ยิ้ม อันนี้พี่น้องอาหารการกินนะ
นี่แจ่วแมงดาหรืออิหยังแจ่วปลาแดกหรือแจ่วอิหยัง
บ่รู้แจ่วหยังเนาะ
แจ่วอิหยังสาวน้อยอิหยังแจ่วแมงแคงหวะ
มีเจียวหมักแคน อันนี้เจียวหมักแคน
อ๋อบักแคน
อ๋อ
แม่น
คือว่าสาวน้อย คือเจ้าอะ
บ่แม่น
<chuckles>
<chuckles>
หยอกเด้อกับเท่าใด
หยอกตลอด
อ๋อ แต่ถามไว้ถามไว้มื้อหน้า
ถามไว้มื้อหน้าสิมาซื้อนำเด้อ
โดย
ขอบใจ โอ้ม่วน <chuckles> นั่นแหละพี่น้องเป็นจั่งใดจ๊ะมื้อนี้เลาะตลาดเป็นจั่งใดเรา
ก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้น่ะเนาะก็มาเลาะซื้อเครื่องแหน่จักหน่อยเนาะรถ
รถพี่น้องรถไกลไปไกลมาพี่น้อง <chuckles> ออกทางนี้ก่อน แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็
ต้อง
มาซื้อเครื่องซื้อของได้หยังแหน่เรามื้อนี้เรา
ก็ ศิลาความลมเนาะก็บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ก็มาเลาะแล้วก็ซื้อนั่นซื้อนี่ไปตำแหน่เนาะ ซื้อหมักแตงหมักถั่วไปตำซื่อๆเนาะแล้วก็มาอัปเดตเบิ่งว่าก็มื้อนี้ก็ได้มาเลาะตลาดหัวขัวเนาะหาโค้งนั่นเองเด้อ ฝากไอ้น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะ <laughs> ต่างประเทศแต่ว่า ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนี่แหละเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคิดปากหลายนำแด่พี่น้อง แต่ว่าอยาก ซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะอาหารก็ถูกบ่ได้แพงเนาะพี่น้องเนาะก็มาซื้อเอาเนาะพี่น้องอยากกินหยังก็มาหาซื้อเอาเนาะมีครบ เป็นตลาดน้อยแต่ว่ามีครบเด้อพี่น้องมาซื้อได้เนาะตลาดหัวขัวนั่นเองพี่น้องทางโค้งและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนั่นเองพี่น้องขอบใจขอบคุณครับ